ต้นผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณใช้สองคำนี้นะคะ ในการตั้งต้นในการลงมือทำชีวิตของคุณนะคะ จะเปลี่ยนไปในคนละทิศทางนะคะ ไม่บวกก็ลบนะคะ นั่นก็คือคำว่าเสียสละกับการเป็นผู้ให้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันเนี้ยถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ หารายได้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณใช้ จิตตั้งต้นว่าฉันเป็นผู้เสียสละใช่ไหมคะ เมื่อคุณทำทำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า มันไม่เติมเต็มคุณอะสักพักแล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอะทำไมชีวิตฉันถึงไม่ได้ไปใช้ในแบบที่ฉันต้องการทำไมฉันต้องมารับหน้าที่หนักอึ้งขนาดนี้นะคะ ในขณะเดียวกันภรรยาก็เหมือนกันสมมติว่าเป็นคนดูแลลูกดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมายถึงชีวิตครอบครัวใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมารับผิดชอบอย่างเงี้ยทำไมฉันถึงไม่ต้องเอ่อทำไมฉันถึงไม่ได้ไปทำอย่างอื่นที่ฉันอยากจะทำทำไมต้องมารับหน้าที่แบบนี้ ฉันต้องเป็นผู้เสียสละเหรอทำไมฉันถึงฉันถึงต้องเป็นคนคนนั้นใช่ไหมคะ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าเราดูดีเราเป็นคนเราเป็นคนเสียสละให้กับเพื่อครอบครัวนะคะ แต่เมื่อเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบอะนะคะ มันเหมือนเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งเสียความเป็นอิสรภาพ เสียความเป็นตัวตน คุณก็จะรู้สึกว่า มันไม่เอาแล้วอะมันเริ่มไม่สนุกแล้วนะคะ แล้วมันก็จะมีทัศนคติแง่ลบนะคะ มันไม่เติมเต็มตัวเองนั่นแหละนะคะ แค่นี้ชีวิตก็จะเริ่มนะคะ ชีวิตครอบครัวความรักความสัมพันธ์มันจะ ค่อยๆถดถอย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนนะคำว่าเสียสละเป็นการให้นะคะ วันนี้คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวทำเพื่อครอบครัวมากเลยนะคะ หาเงิน หารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะ แล้วคุณตั้งต้นว่าเนี่ยคุณคือผู้ให้ สิ่งที่คุณทำตอนนี้มันหมายความว่าคุณกำลังทำเพื่อคนที่คุณรัก ความสุขของคุณนะคะ คือการเห็นคนที่คุณรักเขา มีรอยยิ้มนะคะ รู้สึกว่าเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ คุณมีความสุขที่จะ ทำงานหนักเพื่อคนที่คุณรักให้เขาชีวิตมีชีวิตดีขึ้นนะคะ คุณจะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะมันมันเติมเต็มอ่ะนะคะ เพราะว่าความสุขของคุณมันก็คือการการให้ไงนะคะ การการเห็นคนที่คุณรักอ่ะเติบโตขึ้นเนี่ยนะคะ ภรรยาก็เหมือนกัน คุณยินดีที่จะดูแลลูกที่จะดูแลบ้าน เพื่อที่จะทำให้ช่วยเหลือนะคะ สามีของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้เขามองไม่เห็น เขาไม่ได้ชื่นชมคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณดีใจที่ได้ทำให้เขานะคะ ได้ support เขาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกเติมเต็มตั้งแต่ที่คุณทำเพราะการให้นะคะ การทำให้คนอื่นมันก็เหมือนการทำให้ตัวเอง การทำให้ตัวเองก็เหมือนการทำให้คนอื่นนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะทำเพื่อคนอื่น คนที่คุณรักนะคะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าให้เขามีความสุขให้เขามีรอยยิ้ม แต่ถ้าเกิดคุณตั้งต้นด้วยความความรู้สึกว่าเราให้เนี่ยนะคะ มันจะได้ตั้งแต่คนคิดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเราคิดว่าเราเป็นผู้ให้ เรามีเราถึงให้ใช่ไหมเราเราเอ่อล้นเราถึงให้ คุณจะรู้สึกเติมเต็มจิตวิญญาณนะคะ คุณเป็นคนที่แบบมั่งคั่ง เป็นคนเป็นคนที่แบบมีศักยภาพ คุณดูแลคนอื่นได้นะคะ คุณมีคุณค่าอะไรเงี้ย มันเติมเต็มนะคะ สิ่งที่คุณมีอยู่ภายในนะคะ ซึ่งทุกคนมนุษย์ทุกคนต้องการอย่างนั้น เพราะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะทำเพื่อครอบครัวทุกอย่างนะคะ รักครอบครัวนะคะ ก็ให้คิดใหม่ ถ้าคุณคิดว่าคนเป็นคนที่เสียสละนะคะ เปลี่ยนคำนิดเดียวนะคะ ใช้หลักคิดนี้คือคุณเป็นผู้ให้นะคะ ความสุขของคุณคือเห็นคนที่คุณรักมีความสุขแค่นี้แหละนะคะ คุณจะ ชีวิตทิศทางนะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะคะ อย่างเหลือเชื่อนะคะ ลองเอากลับไปไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนี้อยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ